สวัสดีครับเด็กๆเจอกันแล้วนะครับกับวันอาทิตย์นะครับทุกเช้านะครับก่อนที่เราจะ ไปฟังเพลงแล้วก็ฟัง สิ่งที่ครูตาสอนนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ สาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันอาทิตย์วันที่ พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสมา เรียนชั้นรวีวารศึกษาขอพระเจ้านั้นทรงโปรดอวยพรครูตุ๊กตาในการที่จะสอนถ้อยคำของพระองค์และอวยพรเด็กที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่พระองค์จะทรงตรัสกับเด็กๆเพื่อให้เด็กนั้นเข้าใจองค์เจ้าค่ะและก็มีความรู้องค์เจ้าค่ะในเรื่องของพระวจนะคำของพระองค์และเป็นเด็กที่เติบโตเป็นเด็กที่ดีและเป็นเด็กที่เชื่อฟังและเขาจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีในอนาคตได้เพื่อเราขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโดยแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็งพระเยซูรักฉันพระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์มีสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้แม้ตัวฉันยังอ่อนโดยแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉันพระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน
ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆนี่คือปลายเดือนของมกราคมนะคะเรามาต่อกันเรื่องพระคัมภีร์กันนะคะ ทีนี้ หัวข้อในวันนี้ก็คือจะทราบได้อย่างไรว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง นะคะสิริ ก็ได้คุยกับคุณแม่และคุณแม่ก็อ่านพระคัมภีร์ทุกวันเลยนะคะ แล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าพระคัมภีร์ที่คุณแม่ของสิริอ่านนั้นนะคะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่หนังสือการ์ตูนไม่ใช่นวนิยายเหมือนอย่างที่ทุกคนนะคะติดกันชอบกันนะคะ โอเค วันนี้ครูจะทายปัญหากับพี่นุแล้วล่ะ นะคะหัวข้อวันนี้คือจะทราบได้อย่างไรว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงนะคะโอเค ครูจะถามพี่นุ ข้อที่หนึ่งหนังสืออะไรราคาถูกที่สุด
หนังสืออะไรนะ พระคัมภีร์ใช่ไหมครับครู
ไม่ทราบพี่นุถูกหรือผิด <laughs> ข้อที่สอง หนังสืออะไรราคาแพงที่สุดในโลกเลย
พระคัมภีร์ครับ
ว้าว โอเคข้อที่สาม หนังสืออะไร ที่แจกฟรีๆให้กันฟรีๆเลย
พระคัมภีร์อีกนั่นแหละครับ
ข้อที่สี่ หนังสือที่พูดความจริงไม่มีคำโกหกเลยสักคำเดียวอยู่ในเล่มนั้นเลยคือหนังสืออะไร
พระคัมภีร์อีกนั่นแหละครับ
ข้อที่ห้า เราจะรู้ได้ยังไงว่าพระคัมภีร์พูดจริง เอาล่ะนะคะ ข้อที่ห้าครูตอบเลยว่าพระคัมภีร์พูดจริงแน่ เพราะว่าข้อที่หนึ่ง ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเราว่าพระเจ้าสร้างโลก นะคะมีแต่บอกเราว่าโลกเกิดจากนั่นเกิดจากนี่เกิดจากดาวหางชนกันเกิดจากอุกกาบาต สารพัดเลยนะคะ ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเรากล้าพูดว่าพระเจ้าสร้างโลก มีแต่พระคัมภีร์ ข้อที่สอง ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเราว่า ชายหญิงคู่แรกชื่ออะไร มีมนุษย์เยอะแยะเลย เต็มไปหมดแต่ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเราว่า ชายหญิงคู่แรกชื่ออะไร มีแต่พระคัมภีร์ ข้อที่3ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเราเลยว่า ใครตั้งชื่อไอสัตว์ตัวเนี้ยว่าแมว ใคร เรียกสัตว์ตัวเนี้ยว่าหมา สัตว์ตัวนี้เรียกว่าเสือ สัตว์ตัวนี้เรียกว่ายีราฟ เรียกมาได้ยังไงอะนะคะ ในพระคัมภีร์มีบอกไว้นะคะ ว่าพระเจ้าเนี่ยให้มนุษย์เนี่ยตั้งชื่อสัตว์พวกนี้นะคะ เอาล่ะ เด็กๆคะเรารู้จักชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ของ ปู่ย่าตายาย ชื่ออะไร แล้วของปู่ย่าตายายของปู่ย่าตายายของปู่ย่าตายายชื่ออะไร ใครรู้ไหม ใครรู้บ้าง ตามไม่ถูกตามไม่ถึงแล้ว นะคะแต่มีหนังสือเพียงเล่มเดียวนะคะในโลก ที่มี การเรียงลำดับชื่อคนมาเป็นรุ่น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  นะคะไปจนถึงชื่อมนุษย์ผู้แรกคืออาดัมเอวาหนังสือเล่มนั้นก็ร่าลำดับชื่อคนขึ้นไป นะคะคือหนังสือพระคัมภีร์ นะคะวันนี้นะคะสิ่งที่ครูพูดบางคนอาจไม่เชื่อ และอาจหาเหตุผลมาแก้กับครูมาโต้แย้งกับครูก็ได้ นะคะ และยิ่งกว่านั้นบางคนก็อาจไม่เชื่อว่ามีพระเจ้านะคะ และก็หาเหตุผลสารพัดเลยนะคะมาโต้แย้งกัน โอเคนะคะ อาทิตย์หน้านะคะเราค่อยมาพูดกัน นะคะ ต่อไปอีกนะคะแล้วกัน โอเคไหมคะ โอเค พระเจ้าอวยพรค่ะเด็กๆ
เด็กๆเราร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันนะครับ สาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้าวันอาทิตย์ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ พระวจนะคำที่ครูตุ๊กตามีโอกาสได้ สอนรวีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรเด็กๆทุกคนที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่ครูตุ๊กตาได้สอนพระเจ้าค่ะและพระเจ้าเป็นเด็กๆที่เชื่อฟังและเติบโตเป็นพระเจ้าค่ะเด็กๆที่ รู้จักพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ในอนาคต และเขาจะเติบโตเป็นเด็กที่ดี พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงอวยพรทุกคน พระองค์เจ้าข้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าเลิฟกดแชร์ และอย่าลืมกดซับสไครบ์หรือติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลย พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย